เรื่องที่เล่าทั้งหมดในคลิปนี้นั้นเป็นเรื่องแต่งขึ้นทั้งสิ้นไม่มีความจริงอะไรปนอยู่ในเรื่องเล่านี้เลยเพราะงั้นขอร้องพี่อย่าฟ้องผมเลยพี่ในคลิปนี้มีเสียง background ค่อนข้างดังต้องขออภัยด้วยมือใหม่หัดเล่าเรื่อง ไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงเรื่องความรักเมื่อวานผมนอนคิดเว้ยผมแบบผมเจอเรื่องรักประหลาดประหลาดบ้างหรือเปล่าวะแล้วผมก็ไปค้นพบในสมองอันนอนนี่ของผมว่าเออกูเจอนี่หว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นแร็กใช่ไหมที่อยู่ในนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเคยถ้าไม่เคยเต็มที่ก็รู้จักแหละจะเรียกว่าประหลาดก็ไม่เชิงมันแบบเป็นการจากลาที่ผมแบบผมไม่เข้าใจว่าอันนี้กูผิดใช่ไหม <laughs> ผมผมเคยไปเล่นจริงๆผมน่าจะพูดชื่อทุกคนได้แหละเพราะว่าเขาคงไม่ได้ไม่ใช่คนสำคัญอะไรหรอกเขาคงไม่มาเจอผมแล้วก็แบบมาฟ้องร้องมึงเอาชื่อกูมาพูดเหรอเดี๋ยวมึงโดนอะไรเงี้ยมันคงไม่มีคงไม่มีเอาเป็นว่าผมจะเล่า detail ขอวาดรูปได้ไหม เติมบัตรใบละสามร้อยตอนตอนตอนนี้เป็น airtime อยู่เลยมั้งฮะถ้าเติมบัตรสามร้อยบาทต่อเดือนน่ะ น่าจะเป็น airtime นะ แต่มันถือว่าแพงมากนะปาบนี่ ผมไปเล่น Rag ใช่ไหมบอกไว้ก่อนว่านี่เป็น Rag เถื่อนผมเล่น Rag เถื่อนเพราะว่า Rag เถื่อนมันจะเป็นมันจะเป็นเซิร์ฟอ้าวเขียนไม่ติดเซิร์ฟเวอร์แบบเซิร์ฟเวอร์อะไรเก็บเวลเหรอมันไม่เซิร์ฟ พี วี พี เซิร์ฟ พี วี พี จะแบบว่าแบบไปเก็บไปไปซื้อของจากข้างล่างแล้วก็แบบไปไปตีกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยของผมก็แบบเล่นเล่นเซิร์ฟเก็บเวล ตอนนั้นผมอยู่ม สี่แล้วผมว่าผมอยู่ผมอยู่กิวหนึ่งชื่อว่าขนมจีบเก็บเวลเซิร์ฟเราบอกเออนั่นแหละนั่นแหละที่เขาบอกว่าเวลา war เขาจะแบบว่าใครได้บ้านหลังแรกจะได้สองพันสามพันอะไรเงี้ยแล้วคนที่แม่งเล่นแม่งจ่ายเกินสามพันสี่พันไปเยอะเลย เออแล้วผมก็แบบว่าผมอยู่กิวนี้ใช่ไหมผมอยู่กิวนี้แล้วในในกิวเนี้ยมีคนที่อายุเท่าผมอยู่ผมม สี่เออแล้วก็มีน้องคนนึง เขาชื่อเนมแต่ว่าเวลาเวลาผม เล่นใช่ไหมผมก็จะไม่ค่อยได้อะไรจีจ้าอะไรเขาหรอกแต่ว่าคนในกิวเขาแบบว่าชงกันแบบว่าชงเข้มๆเลย ชงเข้มๆเลย ฟองฟอดๆเลย ว่าแบบให้จีบกันซี่ให้จีบกันซี่อะไรเงี้ยผมก็เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็เลยคุยก็เลยได้คุยกันแล้วเหมือนกับว่า ตอนนั้นมั้งแบบว่ามันจะมีคนต้องบอกว่ากิวเนี้ย หนึ่งกิวจะมีได้ยี่สิบแปดป่ะ สามสิบสองสามสิบหก ผมจำตัวเลขไม่ได้เอาเป็นว่า ก็คือตอนนั้นน่ะเซิร์ฟมันใหญ่ ผมผมก็เลยต้องแบบว่า กิวขนมจีบเลยต้องแตกออกมาเป็นกิวหนึ่ง ตอนนั้นชื่อ อะไรวะ ถ้าไม่ขนมจีบสองก็ชื่อ ขนมจีนอะไรเงี้ยเป็นขนมจีบสองแล้วกันแล้วผมก็ย้ายอยู่ตรงนี้ กับพี่ๆที่ผมสนิทด้วยพอผมมาอยู่กิวเนี้ยผมก็ยังคุยกับน้องคนนี้อยู่นะ ตอนนั้นผมคุยผ่าน เอส เอ็ม เอส อะแล้วแบบโหเสียเป็นพันเลย แต่แม่งสนุกชิบเป่งเลยว่ะ ภาพเด็กเรียนหายไปสิบส่วน จริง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 คือติดมากติดหญิงอะใช่ <laughs> ผมจะเล่าแบบรวบรัดเพราะว่าจริงๆเนื้อหามันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกแต่แค่ผมแค่แบบผมงง นั่นคือโอเคเวลาผ่าน time has passed แล้วผมก็ เอ็ม เอส เอ็น เหรอ เออตอนนั้นมันช่วงผ่าน ช่วงหลุดจาก High Five มาแล้วอะฮะ ยุคล่มสลายของ เอ็ม เอส เอ็น และกำลังถ่ายโอนมา Facebook ใช่ฮะใช่ฮะ Talk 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 เขาไม่ค่อยได้ใช้ช่วงนั้นเออใช่ช่วงช่วงขั้นระหว่างนี้จะเป็น Talk Talk และคือโอเค ผมกับเขา เราแยกเราแยกกิวกันอยู่กลายเป็นว่า เราสองกิวนี้แยกกันอยู่เออกลายเป็นว่าขนมจีบขนมจีบก็อยู่ส่วนขนมจีบ และน้องเนม น้องเนมก็อยู่ตรงนี้ ส่วนผม กิวที่ย้ายออกมาชื่อบละแบบคนตีนคนตีนหน่อยแบบบละแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราแบบเราเกลียดกันนะเราแค่เป็นคู่แข่งกันเฉยๆแบบว่าเอ้ยเวลาไปตีบ้านกันอะไรเงี้ยเราก็จะเราก็จะคุยกันว่าแบบว่าเอ้ย เดี๋ยวตรงนี้นะตรงนี้นะเอ้ยเดี๋ยวกันให้คุณหน่อยนะอะไรเงี้ยเราคุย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 กัน เอาเอาเอาว่าเดี๋ยวเรื่องนี้มันไม่ค่อยเกี่ยวกับแร็กหรอกมันเกี่ยวกับคนเนี่ยแหละ อันนี้เข้าเข้าแบบว่าจุดพีคเลยผมไม่เล่าต่อละ <laughs> ก็คือผมอ่ะก็คือผมกับน้องเนมอ่ะเรายังแบบว่าเรายังจีบกันอยู่ใช่ไหมผมกับน้องเนมก็จีบกันอยู่แล้ววันนั้นใน ที เอส สามในแรกเขาใช้ ที เอส สามกันผมก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกับคนในกิลด์ของเขาเขากำลังระบอกันอยู่เว้ยแล้วผมก็แบบว่าเธอเดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบน้ำนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนมก็บอกว่าอืมได้ได้ผมก็ไปอาบน้ำแล้วผมกลับมาเว้ยมันขึ้นว่าผมโดนแบนจากเซิร์ฟผมโดนแบนจากเซิร์ฟเว้ยผมแบบผมก็ส่งข้อความไปหาว่าทำไมโดนแบนวะเขาโดนแบนได้ไงวะอะไรเงี้ยแล้วก็มีแล้วก็คือแบบก่อนที่ผมจะพิมพ์ไปใช่ปะมันจะมีข้อความขึ้นมาว่าเอ้ยไม่ใช่โดนแบนเพราะอะไรขึ้นมาโดนแบนแล้วก็มีข้อความต่อมาว่าเนมส่งมาว่าทำไมทำแบบนี้เออแบบว่าทำไมทำแบบนี้ผมก็ได้แต่แบบว่ากูทำอะไรวะกูไปอาบน้ำมากูไปอาบน้ำกูทำอะไรผิดหรือหรือกูส่งภาพกระเจียวออกไป เฮ้ยหรือภาพภาพนูดของผมมันหลุดไปอย่างนั้นเหรออะไรเงี้ยผมแบบกูทำอะไรวะ กูทำอะไรวะ อะไรเงี้ยแล้วเขาก็โข่งด่าผมเว้ย เออแล้วกิวคือพี่ในกิวเขาก็โข่งด่าผมบอกว่าอะไรนะอ่าประมาณว่าแบบ กูอุตส่าห์ไว้ใจ อะไรประมาณนั้นแบบอุตส่าห์ไว้ใจมึงแล้วเป็น แล้วมึงจีบน้องกูกูแต่กูผมแบบกูทำอะไรนะ กูกูทำอะไรนะแล้วผมก็แล้วผมก็แบบดอดกลับมา ที เอส ตัวเอง ที เอส สามของตัวเองแล้วพี่ๆในกิวพี่ๆในกิวบละผมก็ถามเขาว่าพี่เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ ผมนั่งอยู่ดีผมไปอาบน้ำผมโดนแบนว่ะพี่แล้วเขาบอกว่า อ๋อคงคงเป็นเพราะว่าเขาไปเจอซาตานมอมั้งก็คือมันจะเป็น map ล่าบอสใช่ไหมแล้วคือแบบว่าเขาอะล่าบอสกันอยู่กิวขนมจีบเขาล่าบอสกันอยู่ใช่ไหมแล้วคือคือใครที่ครองเวลาบอสได้ก็คือจะได้บอสตัวนั้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วผมก็นั่งอยู่ไง แล้วพี่แล้วเผอิญพี่ในกิวผมอะมาเช็ค วาร์ปลงปั๊บแล้วเจอแล้วคนที่อยู่ในกิวนี้ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็มีแค่ผมผมก็เลยกลายเป็นไอ้ไส้ศึกเอาเวลาบอสไปขายผมแบบเฮ้ยไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นได้เหรอวะผมผมแก้ตัวไปแล้วด้วยนะผมบอกว่าเอ้ยไปอาบน้ำจริงๆไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เขาผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้ เออนั่นแหละพี่เขาพี่เขาพี่เขาเป็นคนไปเจอเองผมไม่เกี่ยวไม่ทำเลยเลยแต่เขาก็ไม่รับฟังเว้ย เขาบอกว่าไม่แต่นั้นมีมีแค่เธออยู่แล้วถ้าไม่ใช่เธอจะเป็นใครไปได้ก็ไม่ใช่กูไง ไม่ไม่เข้าใจกันถ้ากูขายกูขายไปแล้วเฮ้ยผมไม่งงว่ะผมแบบอันนี้คือเป็นความในใจผมมากนะแบบก็คือก็คือกูทำอะไรผิดวะมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะงอแล้วด้วยนะแบบว่าเอ้ยไม่ได้ทำนั่นเลยไม่เชื่อเขาไม่เชื่อเลย พี่ๆเขาก็บอกว่ามึงอย่าไปหลงกลนะไอเนมอย่าไปหลงกลในพอยต์มันนะเว้ยมึงก็รู้มันมันเอาเราไปขายแบบเออจบเลยไส้ศึกเออไปงงเหรอผมโคตร <laughs> ผมโคตรงงเลยแบบว่าแล้วกูโดนได้ไงวะใครไม่งงผมงง